ฤกษ์งามยามไทยโดยอาจารย์โกวิทรอดเรือง วันพุธที่ 11 กรกฎาคม 2555 แรม 8 ค่ำเดือน 8 ปีมะโรง อาทิตย์ขึ้นเวลา 5:56 น.อาทิตย์ตกเวลา 18:50 น.เที่ยงจริงเวลา 12:23 น.เป็นวันพระต้นเดือน เป็นวันดิถีมหาสูรห้ามทำการมงคล วันนี้ห้ามนำยวดยานใหม่ออกจากอู่ ห้ามผ่าคลอด ห้ามประชุมกลุ่ม อบรมสัมมนาจะเกิดการขัดแย้งในระหว่างประชุม ไม่เกิดผลดี วันนี้เนื่องจากเป็นวันดิถีมหาสูรห้ามทำการมงคล แต่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้คือ การบำเพ็ญงานบุญต่างๆ ไปวัดไปฟังธรรมะ หรือพูดคุยพบปะกับผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือ เอาของไปถวายพระภิกษุสามเณร แม่ชี หรือปล่อยนกปล่อยปลา ซื้อชีวิตสัตว์ใหญ่โคกระบือจะได้กุศลแรง ช่วงเย็นๆเหมาะในการขอกู้ยืมสิ่งต่างๆ เช่น เจรจาขอกู้ยืมเงิน เจรจาผลัดผ่อนหนี้สิน ทวงหนี้เก่าๆจะได้ผลดี โชคลาภวันนี้มาทางทิศใต้ ทิศมงคลคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ นั่งทางทิศนี้หรือเปิดประตูหน้าต่าง เปิดม่านรับพลังโชคลาภ รับพลังมงคลได้ผลดี สีดีประจำวันคือสีฟ้า สีน้ำเงิน สีอัปมงคลคือ สีชมพูบานเย็น ใช้แล้วไม่ดี เลขดีวันนี้คือเลข 2 เลข 6 และเลข 5 เด็กเกิดวันนี้จะเป็นคนเก่งกล้า รอบรู้วิทยาการ หากพ่อแม่ส่งเสริมเต็มที่แล้วเด็กจะมีอนาคตที่ดีมาก ตั้งชื่อเด็กชายให้มีอำนาจ ใช้อักษรบอใบไม้ปอปาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภามอม้านำหน้าชื่อจะดีมาก ตั้งชื่อเด็กหญิงให้สวยหน้าตาดี ใช้อักษรยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนนำหน้าชื่อจะดีมาก สนใจดูดวงแม่นๆแบบส่วนตัวส่วนตัวกับอาจารย์โกวิทรอดเรืองโทร 081-929-6596